ครับก็สวัสดีครับ ผมวอร์มท่าเสานะครับ ก็วันนี้มีสาระความรู้ดีแบ่งปันอีกเช่นเคยนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้นะครับเรามาดูนะครับพระชัยนะครับพระชัยอ่า พระชัยหลวงพ่อเอียนะครับเนี่ยครับพระชัยนะครับ หรือ พระชัยสันติสุขนะครับก็จะเรียกกันนะครับเนี่ยพระชัยสันติสุขนะ พิธีมหาพุทธภิเษกนะครับสี่มีนาหนึ่งห้านะครับนี่นะครับ อ่าส่วนพิมพ์ใหญ่นะครับ พิมพ์ใหญ่อันนี้พิมพ์ใหญ่พิมพ์ใหญ่จะเรียกกิ่งสันติสุขนะ นี่พิมพ์ใหญ่จะเรียกกิ่งสันติสุข อันนี้พิมพ์เล็กพิมพ์เล็กจะเรียกพระชัยนะพระชัยพระชัยสันติสุขนะครับเห็นไหม พิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็ก พิมพ์ใหญ่เนี่ยผมทำลงไปแล้วนะครับทำ YouTube ลงไปแล้วนะครับ แต่องค์นั้นน่าจะเลี่ยมทองนะครับพอดีอันนี้มีโอกาสได้แพ็คคู่เลยนะแพ็คคู่เลย นี่ครับแพ็คคู่เลยเดี๋ยวทำให้ดูอีกรอบนะครับเนี่ยเห็นไหมอันนี้ได้เห็นได้เห็นก้นแล้วนะครับรอบที่แล้วทำเป็นเลี่ยมทองนะครับก็ไม่ได้แกะนะครับต้องขออภัยนะครับ อ่าแต่วันนี้ ได้เห็นแล้วได้เห็นแล้วนะครับนี่ครับ อ่าได้เห็นองค์จริงๆนะไม่ไม่ไม่ได้เลี่ยมทองนะครับอ่าได้เห็นเปลือยๆนะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาดูวิธีการดูนะครับ อันนี้ก็เป็นพระชัยนะครับพระชัย พระชัยสันติสุขหลวงพ่อเอียนะครับ ก็ เป็นพิธีนะพิธีมหาพุทธาภิเษกนะครับมหาพุทธาภิเษกมหาคือว่ายิ่งใหญ่มากนะพิธียิ่งใหญ่นะครับ ก็ถือว่าใหญ่ที่สุดในปราจีนเลยนะครับ พิธีนี้นะครับใหญ่ที่สุดในปราจีนเลยนะครับ ก็วันที่ สี่มีนาหนึ่งห้านะครับนี่ครับเกจิร่วมปลุกเสกนะครับ ก็ สองร้อยห้าสิบเก้ารูปนะครับเนี่ยนะครับ ก็มีแบบ ยอดทั้งยอดเกจิที่นั่นเลยนะครับที่มาปลุกเสกนะครับเนี่ยครับ โดยเฉพาะมีดังๆนะครับก็หลวงปู่โต๊ะนะครับหลวงปู่โต๊ะนะหลวงพ่อเงินนะครับนะ หลวงพ่อผิวหลวงพ่อสังหลวงพ่อหอมนะครับหลวงพ่อทองนี่นะครับ ก็มามาร่วมปลุกเสกด้วยนะครับ แล้วก็อีกหลายเกจินะครับที่ไม่ได้เอ่ยนามนะครับอ่าอีก อีกหลายรูปเลยนะครับ ทั้งหมดสองร้อยห้าสิบเก้ารูปนะครับอ่า ไหนจะอาจารย์ฟั่นอาจารย์โลก็มานะครับนี่ครับพิธีนี้นะครับหลวงพ่อเอียเป็น เป็น เจ้าพิธีนะเป็นเจ้าพิธีนะครับอ่า อ่าเดี๋ยวทีนี้เรามาดูวิธีการดูนะครับ วิธีการดูก็ วิธีการดูรอบที่แล้วดูกิ่งใหญ่ไปแล้วนะครับ กิ่งใหญ่ไปแล้วนะครับ ดูวิธีการดูนะครับ อันนี้ก็เป็นพระหล่อฉีดนะครับ อ่าเป็นหล่อฉีดเลยนะครับหล่อฉีด หล่อฉีดเนี่ยนะครับ ก็ที่ผมบอกประจำนะที่ใครดูผมประจำนะครับ ก็ ชิ้นงานเนี่ยเขาจะเรียบร้อยนะเห็นไหมจะเรียบร้อยนะไม่มีเม็ดผดเม็ดผื่นนะครับเห็นไหม ไม่มีเม็ดผดเม็ดผื่นเห็นไหมชิ้นงานก็จะเรียบร้อย ถ้าเป็นหล่อโบราณหรือหล่อดินไทยนะครับ ก็จะมี เป็นเม็ดผดเม็ดผื่นนะครับหรือไม่ก็มีเนื้อเกินเยอะนะครับจะต้องช่าง เมื่อหล่อเสร็จแล้วนะครับก็ต้องมาแต่งตะไบนะครับ เป็นการเสียเวลานะครับนะพอหล่อฉีดนี่คือ ได้ชิ้นงานที่สวยงาม แล้วก็ประหยัดเวลานะประหยัดเวลาไม่ต้องช่างไม่ต้องมาแต่งนะครับเห็นไหมครับ รูปแบบที่สวยงามเลยนะนี่เบสิกพื้นฐานอยู่แล้วนะครับ ส่วนพระชัยนะครับเนี่ยนะครับเขาเรียกพระชัยสันติสุขนะ อ่าพิมพ์เล็กหรือหรือหรือเรียกพิมพ์เล็กนะพระชัยสันติสุข ตรงก้นนะครับก็จะไม่ได้อุดกิ่งนะครับเห็นไหม จะไม่ได้อุดกิ่ง จะเป็นตะไบนะเห็นไหมจะเป็นตะไบตะไบตะไบแล้วต่อโค้ดโค้ดเป็นตัวเดียวกันนะครับโค้ดเป็นโค้ดดอกบัวตัวเดียวกันเลย ตัวเดียวกันกับกับอันนี้นะ นี่นะครับอันนี้ก็ได้มาพร้อมกล่องเลยพร้อมกล่องทั้งคู่เลยนะพร้อมกล่องทั้งคู่เลยนี่เห็นไหม อ่านี่เห็นไหมถ้าเป็นอันนี้เขาจะ เขาจะ เขาจะอุดกิ่งข้างในอ่าอุดกิ่งข้างในแล้วก็จะอุดฝาฝาเนี่ยเป็นฝาเงินนะครับอ่าเนื้อเนี่ยเป็นเนื้อโลเนื้อนวะโลหะทั้งคู่นะครับอ่านวะโลหะทั้งคู่เลยนะครับนี่ครับอ่านวะโลหะทั้งคู่เลย อ่าเห็นไหมแต่อันนี้ได้เห็นก้นจริงๆแล้วรอบที่แล้วผมทำไปเลี่ยมทองน่าจะได้ดูแต่รูปนะครับได้ดูแต่รูปอันนี้ได้ดูองค์จริงๆเลยนะครับองค์จริงเลย นี่นะครับมีโอกาสได้มาแพ็คคู่เลยนะครับมีโอกาสได้แพ็คคู่เลยก็เลยมา ทำแบ่งปันความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับให้ให้ได้ชมกันนะครับให้ได้ชมกัน อ่าแล้วต่อไปนะครับต่อไปก็ นี่ครับก็เป็นสิ่งพื้นฐานอีกเช่นเคยนะครับต้องมีคราบนะครับเนี่ยดินฝรั่งนะ เขาจะเอาดินฝรั่งมาพอกนะครับดินฝรั่งมาพอกหรือ หรือที่เรียกกันนะครับที่เรียกกันว่าแป้งนะครับนะบางคนจะเรียกว่าแป้งพอกแป้งนะครับใช่ไหมที่จริงคือดินฝรั่งนะครับอ่าเป็นดินฝรั่งนี่เขาจะ พอกแล้วเวลาเวลาฉีดออกมานะครับหล่อฉีดออกมาเนี่ยมันจะดีนะครับจะจะไม่เป็นเม็ดผลไม่เพลินเลยนะครับเห็นไหมจะน้อยมากไม่มีเลยไม่ต้องมาแต่งซ้ำเลยนะครับเนี่ยอันนี้คือข้อดีเลย นะครับข้อดีดีกว่าดินไทยหรือดินขี้วัวนะครับที่สมัยก่อนที่หล่อโบราณนะครับเดี๋ยวลองดูใกล้ๆนะครับลองดูใกล้ๆลองดูใกล้ๆอ่า นี่เลยไหม นี่ครับแล้วผิวเขานะผิวเขาจะเป็นผิวมะระเห็นไหม เนี่ยผิวจะเป็นผิวมะระเลยมะระ นวะดำๆนะมะระดำๆเขียวๆมะระนะ นี่ครับเดี๋ยวลองดูนะครับลองดู นะเห็นไหม นะดูคราบแป้งเห็นไหมคราบแป้งหรือดินฝรั่งนะครับอ่าเดี๋ยวเขาจะเรียกกันติดปากเป็นเรียกแป้งเรียกแป้งนะครับที่จริงคือดินฝรั่งนะครับอ่าดินฝรั่ง นี่นะครับนี่นะครับเห็นไหม เห็นไหมตามซอกตื้นๆเล็กๆเนี่ยต้องมีเพราะว่า ฉีดมาแล้วนะครับฉีดมาแล้วเขาปัดไม่หมดอยู่แล้วนะครับตามซอกนี่นะครับเห็นไหมทำให้เราเห็นนะครับร่องรอยการพอกนะเห็นไหม นี่ครับเขาปัดไม่หมดนะเห็นไหม ตามซอกเล็กๆเห็นไหมจะต้องมีไหม นี่ครับแล้วผิวก็จะเป็นผิวมะระเลยนะครับมะระเลย เนี่ยผิวมะระเลยนะครับดูจมูกองค์นี้สวยมากนะครับองค์นี้สวยมากเลย นะครับองค์นี้สวยมากเลยนะครับเห็นไหม ดูจมูกโอ้เต็มเลยนะครับสวยมาก พัดชัยสันติสุขนะครับนี่ครับนี่เป็นอีกรุ่นนะครับน่าใช้ของหลวงพ่อเอียน่าใช้น่าเก็บนะเพราะว่าพิธีเนี่ยดีมากพิธีใหญ่มากใหญ่ที่สุดในปราจีนเลยนะครับพิธีนะครับ นี่เป็นพิธีใหญ่มากนะครับนี่ครับน่าเก็บน่าใช้นะครับ แล้วก็คือแขวนองค์เดียวนะครับก็ได้ได้ได้หลายรูปเลยนะครับเกจิสองร้อยห้าสิบเก้ารูปที่ร่วมปลุกเสกนะครับอ่าเดี๋ยวดูนี่เหมือนกันเลยวิธีการดูเหมือนกันอ่าดูจมูกสวยเลย นี่ครับดูพิมพ์ดูพิมพ์เลยนะพิมพ์ไม่ได้แบบนี้นะพิมพ์ฟอร์มพระให้ได้อย่างนี้นะครับเนี่ยเราดูตามซอกก็จะมีไหม เนี่ยต้องมีทุกองค์นะครับเนี่ยเห็นไหม เนี่ยบางองค์ที่ว่าปัดแปลงดีๆก็จะจะเห็นตามซอกน้อยๆเล็กๆตื้นๆเนี่ยจะต้องเห็นนะครับ อ่าคราบแป้งหรือดินฝรั่งเราต้องเห็นแน่นอนนะครับอ่า อ่าองค์นี้นะครับก็ถือว่าผมทำลง YouTube ไปแล้วนะครับอ่าพิมพ์ใหญ่นะพิมพ์ใหญ่หรือกิ่งสันติสุขเขาจะเรียกกิ่งสันติสุขอ่าเพราะว่าก้นเนี่ยอุด อุดกิ่งนะอ่าลองดูนะครับ เห็นไหมเนี่ยก้นเนี่ยอุดเห็นไหม เนี่ย เนี่ยเห็นไหม ก็จะ ดูนะครับ นี่นะครับเขาจะอันนี้ก่อนนะครับอ่านี้นะ เขาจะตะไบนะครับอ่าพอฉีดเข้ามาแล้วปุ๊บเนี่ยมันจะมีรอยตัดช่อนะก็จะตะไบเก็บรอยตัดช่อนะครับเก็บรอยตัดช่อเสร็จแล้วนะครับเก็บรอยช่อเสร็จแล้วนะครับก็จะคว้านนะคว้านเขาจะคว้านทะแยงนี้นะสังเกตดูทุกองค์นะครับเนี่ยเขาจะคว้านอย่างเงี้ยเงี้ยเหมือนเอาสว่าน เหมือนเหมือนเอาสว่านคว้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 านเนี่ยนะครับคว้านนี้แล้วก็คว้านทะแยงนี้ครับเห็นไหมมันจะเป็นปื้นปื้นปากใหญ่ๆอย่างนี้ใช่ไหม นะครับแล้วก็เอากิ่งนี้อุดเข้าไป เอากิ่งอุดเข้าไปแล้วฝาฝาเงินตัวนี้นะฝาเงินไปโผล่นะมามา มาตอกทับเข้าไปนะมาตีทับเข้าไปในนี้นะครับนะตีปิดตีปิด ตีอุดนะครับตีอุดนะแล้วก็ต่อโค้ด ต่อโค้ดบัวนะครับ นะที่ต่อโค้ดนะผ้าหล่อนะส่วนใหญ่จะต่อโค้ดกันหมดเลยนะส่วนใหญ่จะต่อโค้ดหมดเลยนะเพราะว่าการการปลอมแปลงนะครับการการปลอมแปลงเพราะว่า รูปเพราะว่าหล่อฉีดเนี่ยเวลาเขาทำเก๊เนี่ยทำเก๊ค่อนข้างดีนะครับทำเก๊ค่อนข้างดีทีนี้ถ้าต่อโค้ดเนี่ยมันเป็นป้องกันเลยป้องกันการทำของปลอมเลยครับ ป้องกันการเลียนแบบนะครับนะอย่างน้อยๆถ้าทำ ฝีมือดีนะครับฝีมือดีนะครับ ก็ต้องมาเหนื่อยทำเรื่องโค้ดนี่นะครับเห็นไหมครับเขาเลยทำโค้ดขึ้นมานะครับ โค้ดเนี่ยต้องจำให้แม่นเลยนะครับโค้ดตัวนี้นะครับต้องจำให้แม่นเลยนะครับต้องแม่นเลย นี่ครับโค้ดบัวต้องแบบนี้เลยนะครับเห็นไหมนี่ครับจะเป็นแบบนี้เลยนะแบบนี้เลย อันนี้ต้องจำให้แม่นนะเห็นไหมโค้ดตัวเดียวกันเลยนะครับแค่ตรงนี้ แต่อันนี้ พระชัยไม่ได้อุดนะไม่ได้อุดอีกเห็นไหม โค้ดตัวเดียวกันเลยนะครับเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมครับโค้ดเนี่ยสำคัญนะผ้าหล่อฉีดสำคัญมากนะสำคัญมากๆเลยนะครับ นี่ครับต้องจำให้แม่นเลยจำให้แม่นเลย นี่นะครับรอบที่แล้วค้างค้างค้างเรื่องก้นไว้นะครับอ่านี่ได้ดูจริงแล้ว แล้วผิวก็จะเป็นผิวมะระอ่าเหมือนกันเลยวิธีดูเหมือนกันเลยนะครับเหมือนกันเลย นี่นะครับ ไม่รู้ว่าชัดหรือเปล่านะครับ เห็นไหมผิวจะเป็นผิวมะระเลย นี่เห็นไหม นี่นะครับเห็นไหม นี่นี่นี่เห็นไหมชัดเจนนะครับเนี่ยครับ ชัดไม่ชัดต้องขออภัยนะครับต้องขออภัยด้วยนะพอดีถ่ายแบบบ้านๆเลยนะถ่ายแบบบ้านๆเลย นะครับโทรศัพท์เครื่องเดียวนะโทรศัพท์เครื่องเดียวนะครับ นี่ครับ <coughs> ถ่ายแบบธรรมดานะกล้องธรรมดาเลยนะครับเนี่ยไม่ได้ปรับแต่งใดๆเลยนะครับเนี่ยครับ ชัดบ้างไม่ชัดบ้างต้องขออภัยด้วยนะครับนี่นะครับ อ่าผิวเป็นผิวมะระอย่างนี้เลยเห็นไหมครับ อ่ะเหมือนกันเลยเหมือนกันเลยเดี๋ยวดูตรงนี้ ที่จริงคลิปนี้นะครับตั้งใจทำพระชัยเนี่ย <laughs> แต่พอดีเนี่ยพอดีว่า พอดีได้แพ็คคู่เลยนะแพ็คคู่เลยเนี่ยเห็นไหมผิวจะเป็นผิวมะระไหมตรงหน้าอกเห็นไหมตรงหน้าอกของพ่อนะครับเห็นไหม นี่เห็นไหมตรงหน้าอกเห็นไหมครับตรงหน้าอกของพระเห็นไหมครับอ่านี่นะครับเห็นไหม เนี่ยผิวจะเป็นผิวมะระมะระอย่างนี้เลยนะครับเนี่ยครับ นี่ครับก็ดูไม่ยากนะเป็นรุ่นที่ดูไม่ยากนะครับเนี่ยจำพิมพ์นะครับจำพิมพ์จำพิมพ์จำโค้ดนะครับจำพิมพ์จำโค้ด แค่นี้ก็ปลอดภัยนะปลอดภัยเลยนะเราจำพิมพ์จำโค้ดได้นะครับเนี่ยครับเนี่ยเราตามซอกก็ต้องมีคราบ คราบดินฝรั่งหรือคราบแป้งนะครับอ่านี่นะครับเห็นไหม นี่ไหมผิวผิวมะระเห็นไหมอ่านี่นะครับ อ่าโอเคนะครับ ดูก้นอีกรอบแล้วกันนะครับ อ่านี่นะครับนี่นะครับอ่านี่นะครับ ก็ จบไปคลิปนะไปคลิปนะครับนะก็ พอดีได้โอกาสมาแพ็คคู่เลยนะพร้อมกล่องเลยนะพร้อมกล่องเดิมๆเลยนะเห็นไหมเนี่ยครับนี่น่าเก็บน่าใช้นะครับนี่ครับอ่าก็วิธีการดูก็ไม่ยากนะครับไม่ยากก็ตามที่ผมบอกนะตามที่ผมแนะนำเลยนะครับนี่นะครับ อ่าครับก็ ท่านไหนครับดูแล้ว ชอบดูเป็นประโยชน์นะครับอ่าหรือท่านไหนที่ว่ามีตามทุกคลิปที่ผมบอกไปนะที่ผมลงทำแนะนำวิธีการดูนะครับท่านไหนมีพระนะที่ตามที่ผมบอกนะครับก็ส่งมาขายผมได้นะครับนะผมมาปล่อยผมได้นะผมยินดีรับเช่านะครับยินดีรับเช่านะครับก็ ขอสภาพสวยๆนะครับสวยๆนะครับก็บางทีซื้อซื้อแพงเลยนะครับซื้อแพงเลยถ้าภาพสวยๆนะครับอ่าก็ท่านไหนมีนะครับก็ตามทุกคลิปนะครับที่ผมทำลงไปนะครับก็ส่งมาขายผมได้นะครับนะเดี๋ยวผมจะทิ้งไลน์ไว้ด้านล่างนะครับนะทิ้งไลน์ไว้ด้านล่างนะครับ ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับนะอยากจะแนะนำสักนิดนึงนะครับก็ วิธีการดูนะครับหรือเทคนิคการดูนะครับก็บางคนก็จะดูไม่เหมือนกันนะครับแต่ละคนก็จะดูไม่เหมือนกันนะครับวิธี ดูแต่ละจุดจุดใครจุดมันก็จะไม่เหมือนกันนะครับแต่สรุปสุดท้ายนะครับก็ต้องดูแท้เหมือนกันนะครับถ้าคนใดคนหนึ่งดูถ้าดูไม่เหมือนกันต้องมีคนใดคนหนึ่งที่ ที่ดูผิดนะครับที่ดูไม่ใช่นะครับ นี่ครับก็อยากจะอันนี้นะครับ อยากจะให้ แนะนำนะครับแนะนำกันนะครับก็อยากให้ซื้อตัวจริงนะครับซื้อตัวจริงๆไปดูนะครับซื้อราคาที่เขาซื้อขายกันเลยที่เขารับประกันให้นะครับแล้วก็จะปลอดภัยนะครับมีปัญหาอะไรก็จะคืนได้นะครับนี่ครับซื้อจากคนที่ไว้ใจได้นะครับหรือคนที่เขารับประกันให้เรานะครับเนี่ยซื้อตัวจริงๆไปดูนะครับมันก็จะเป็นง่ายขึ้นนะเป็นง่ายขึ้นนะครับอันนี้ก็แนะนำแต่คลิปแรกๆเลยนะครับอ่านี่ก็แนะนำกันนะครับแนะนำกันอ่านี่นะครับลองดูนะครับลองดู ซื้อเราซื้อราคาเต็มราคาแรกนะครับราคาที่เขาซื้อขายกันแค่องค์เดียวนะครับองค์ต่อไปทีนี้เราสามารถเราดูเองได้แล้วนะครับเนี่ยซื้อเป็นองค์ครูนะครับเนี่ยวันนี้แนะนำเลยครับอันนี้จะทำให้เป็นไวมากขึ้นนะครับเป็นไวมากขึ้นเลยนะครับนี่ครับ อ่านี่ก็แนะนำกันไปนะแนะนำกันไปนะครับอ่าครับก็วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับท่านไหนดูแล้วชอบนะครับเกิดประโยชน์นะครับอ่าหรือเป็นประโยชน์ได้ความรู้นะครับอ่าไม่มากก็น้อยนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับ อ่าครับก็วันนี้ผมวอร์มท่าเสาต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ครับก็สวัสดีครับ